ยามปกติสิ่งที่เรากลัวกันที่สุด นั่นก็คืออารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์ออกนอกลู่นอกทางที่เราต้องการ วิธีแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านมันจะซ่านไปแบบไหนก็ช่างมัน เราใช้วิธีปราบวิธีเดียวตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ นั่นก็คือใช้อานาปานุสติกรรมฐานล้วนๆหรือว่าถ้านิยมใช้คำภาวนาร่วมด้วยก็ได้ ก็เป็นของดี อานาปานุสติก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพราะความซ่านของจิตจิตมีอารมณ์คิด บางครั้งถ้าเราจะใช้คำภาวนาด้วยจะจะไปช่วยฟุ้งมากขึ้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำให้ใช้เฉพาะอานาปานุสติกรรมฐาน คำว่าอานาปานุสติกรรมฐานก็คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ สำหรับการปราบจิต ในอารมณ์ฟุ้งซ่านนี้ถ้าไม่ฉลาดพอก็รู้สึกว่าหนักเหมือนกัน คำว่าฉลาดนี่ก็คงไม่มีใครฉลาด อาตมาเองเป็นผู้ฝึกมาก่อนก็ไม่ใช่คนฉลาดเหมือนกัน เพราะคนทุกคนต้องพบกับความพลั้งพลาด มันจึงจะเข้าถึงจุด ที่จะพึงเข้าถึงจุดหมายปลายทาง ความพลั้งพลาดนั่นก็คือความประมาทของจิตหรือว่าการดื้อด้านของอารมณ์ คือว่าไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้าโดยตรง อันนี้ได้กับตัวอาตมาเอง สำหรับคนอื่นไม่แน่ท่านอาจจะเป็นคนหัวอ่อน สำหรับอาตมาเป็นคนชอบลอง สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีก็ลองดูเพราะชาวโลกเขานิยมว่าดี เช่นอารมณ์เครียดทรงอารมณ์หนักเป็นต้นผลที่สุดมันก็ไม่ดีจริงๆกลับเข้ามาหาอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน นั่นก็คือถ้าอารมณ์เราสั้น แล้วก็จับอานาปานุสติ คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าจะภาวนาด้วยใช้คำภาวนาสั้นๆถ้าไปใช้คำภาวนายาวๆจะมีอารมณ์ดิ้นมาก นั่นก็คือใช้คำภาวนาว่าพุทโธ สำหรับคำภาวนานี้ท่านคล่องอย่างไหนมาแล้วจงอย่าเปลี่ยน มีผลเสมอกัน เพราะเป็นอารมณ์ที่ดึงจิตให้ทรงอยู่ในคำภาวนานั้นๆเป็นอุบายอันหนึ่งที่ทำจิตให้เป็นสมาธิ ฉะนั้นคำภาวนาใดๆก็ตามต้องถือว่ามีผลเสมอกัน ในวิธีหนึ่งถ้าทำแบบนี้ถ้าใจมันไม่หยุด ถ้ามันยังฝืนคิดพล่านอยู่ดึงไม่อยู่จงอย่าฝืน ถ้าขืนฝืนไม่ช้าก็เป็นโรคเส้นประสาท พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าเอาไม่อยู่จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันคิดไปตามสบาย อยากจะไปเหนือไปใต้ก็ปล่อยมัน แล้วเอาสติคุมไว้ ไม่ช้าไม่เกินยี่สิบนาทีเป็นอย่างมากก็ไม่เคยถึง มันก็จะขี้เกียจคิด พอขี้เกียจคิดแล้วก็ดึงอารมณ์สมาธิคือตั้งสติสัมปชัญญะจับลมให้ใจเข้าออก ตอนนี้อารมณ์จะทรงจิตเป็นฌานได้นานอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะสบายที่สุด เป็นนั้นว่าวิธีปราบจิตในอารมณ์สั้นเขาต้องทำกันแบบนี้ เรียกแบบหนึ่งการหัดฝึกทรงอารมณ์จิตแบบง่ายๆแต่มีผลดีแล้วก็ตั้งใช้อารมณ์ไว้น้อยๆอย่าให้มากเมื่อใหม่ๆตั้งอารมณ์ไว้ใช้สิบระยะของการให้ใจเข้าออก ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง แล้วก็นับถึงสิบ พอสิบรักษาอารมณ์ไว้ถ้าอารมณ์มันสั้นนับหนึ่งใหม่ ถ้ามันยังไม่ถึงสิบ ถ้าถึงสิบแล้วถ้าใจสบายยังอยู่ยังสบายอยู่ก็ว่าไปต่ออีกสิบ ถ้าเห็นว่าจะพลาดมากเกินไปเอาไว้ไม่ได้ก็เลิก ในเวลาก็เวลาท่านนอนก่อนหลับ พยายามจับลมให้ใจให้ได้สิบคู่ พอสิบคู่แล้วถ้าจิตมันจะคิดก็เชิญให้มันคิดไป ถ้าตื่นมาใหม่ๆยังไม่ลุกจากที่นอนยังนอนอยู่แบบนั้น ก็จับลมให้ใจอีกสิบคู่ภาวนาด้วยก็ได้ เวลาที่ท่านเดินไปเดินมาและนั่งว่างจับลมหายใจเล่นสิบคู่ไม่ต้องเลือกเวลา ถ้าท่านทำอย่างนี้จริงๆทรงอารมณ์จิตจริงๆภายในสามเดือนนี้ท่านจะเป็นคนทรงฌานที่ดีที่สุด อารมณ์ฟุ้งซ่านจะหายไป แต่หายเลยนะไม่หายแต่มันจะเบาลงคนที่ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆก็คือพระอรหันต์ อันนี้เป็นวิธีต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะต้องพยายามฝึกต้องพยายามทำเอาชนะมันนานไม่ได้แล้วก็ชนะเร็วๆยาวไม่ได้แล้วก็สั้นยังไงยังไงวันหนึ่งให้ชนะให้ได้ ขึ้นชื่อว่าทุกวันเราต้องเป็นผู้ชนะ ชนะมากไม่ได้เราก็ชนะน้อยก็ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ